ขอชุกรแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้พวกเราได้มีวันนี้ นักธุรกิจต่างๆนานานะครับหลายแขนงนะครับมารวมกันหน้าที่เดียวกันนะครับแล้วก็อยากให้ส่งคลิปนี้ไปทางซาอุด้วยนะครับให้เขารู้ว่าความยิ่งใหญ่ของมุสลิมไทยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ผมนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานจัดการทั้งหมดนะครับตั้งแต่หัวหน้าทีมนะครับวันนี้ที่มีวันนี้นะครับคุณดาวุฒ ทั้งทีมช่วยยืนนิดนะครับให้พี่น้องได้เห็นหน้านิดนะครับ นะครับยืนคุณดาวุฒแล้วก็ทีมทั้งหมดนะครับคุณอเดลนะครับคุณอิก นะครับนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เขาบอกว่าให้ยืนดีกว่านั่งไม่ใช่ character ผมนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นทีมจัดการทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราก็บีฟไปว่าจะทำอะไรบ้างก็โจทย์ให้เยอะนะครับแต่วันนี้ก็ทำได้เต็มที่นะครับแล้วก็ขอชื่นชมนะครับทีมงานทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมอยากเชิญ ท่านอาจารย์ที่อยู่แสงสุข นะครับที่เป็นเจ้าของฟู้ดเดนทิสเต้เคยได้ยินไหมครับนะครับที่มีลิซ่านะครับเป็นเขาเรียกอะไรครับพรีเซนเตอร์นะค่าตัวหกสิบล้านณวันนั้นแต่วันนี้ค่าตัวร้อยล้านแล้วนะครับก็ไม่ได้มาเพราะว่าโอกาสหน้าจะเป็นการปราศัยใหญ่นะฮะที่อันมีรอสเตรียมพร้อมนะครับเตรียมสตังค์ไว้แล้วก็มารับความรู้จริงๆเนี่ยผมให้เขาเชิญเข้ามาเนี่ยไม่ได้ให้เขามาบรรยายอย่างเดียวนะครับให้มาแก้โจทย์ผู้ประกอบการเราที่ทำธุรกิจเป็น เอส เอ็ม อี แล้วไม่ success นะฮะแต่ว่าก็เป็นเที่ยวหน้านะครับจะทำ case study ให้นะครับพี่ดูครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากทำแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณชูรอครับทีมชูรอทั้งหมดครับยกมือนิดนะครับ อาจารย์อัชรีนะครับคุณฮามิดนะครับคุณนอรวี นะครับคุณตวน นะครับ แบกกี้นะครับจากเอ่อ แบกกี้จากนาราแบกกี้อยู่ไหนครับ แบกกี้อยู่ข้างหลังนะครับผมอันนี้ก็เป็นทีมชูรอเราใช้วิธีการเลือกสรรคัดเลือกนะฮะโดยผ่านกระบวนการสมาชิกนะฮะแล้วก็ให้ชูรอนะครับไปเป็นคนจัดการอีกทีหนึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งวันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าจะเป็นคนที่จะได้เป็นนายกคนต่อไปนะครับชูรอจะเข้าไปดูว่านะฮะโอเคไม่โอเคแล้วก็ชูรอก็จะ finalize ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ นะครับอันนี้ก็ขอขอขอบ ขอบคุณคุณติ๊บคุณติ๊บช่วยยืนให้เพื่อนๆมองหน้าเห็นนิดนะครับคุณติ๊บเป็นคนที่เจ้าของนะครับโรงแรมรีเจนต์นะครับคุณติ๊บทุ่มเทมากทุกอย่างของนะสมาคมนี่ที่นี่ welcome ตลอดนะครับ เรื่องอาหารเรื่องการกินเรื่องเบรกเรื่องการสนับสนุนเต็มร้อยครับขอขอบคุณน้ำใจที่ดีงาม นะครับให้กับพวกเรานะครับ วันนี้แขกผู้มีเกียรติมาเยอะมากนะฮะพี่โกมลพี่โกมลโทรศัพท์คุยกับผมเราสื่อสารกันทางไลน์นะวันนี้พี่โกมลพี่โกมลนะครับนะครับเป็นนายกสมาคมแกรนิตไทยพี่กมลไม่ใช่เป็นมุสลิมตั้งแต่เดิมนะพี่กมลเป็นนะมุลัฟแล้วก็เข้ามุสลิม โดยการเขาเรียกว่าชักจูงของอาจารย์อนัทนะครับผมใช้คำนี้เนาะผมไม่ไม่ได้รู้เยอะนะถ้าผิดพลาดพี่ช่วยแย้งด้วยนะครับพี่กมลทุ่มเทในการสนับสนุนนะด้านศาสนาอิสลามอย่างเยอะมาก นะครับก็พี่กมลก็ให้เกียรติอย่างสูงนะครับแล้วก็อีกหน่อยก็ Category ของการแต่งบ้านก็อาจจะให้พี่กมลช่วยเป็นหัวหน้าในอนาคตนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเป็นหลากหลายมาก แล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จผมก็มีการคุยกับดาวุฒว่าเราต้องทำเป็น categorize ละ นะฮะอาจจะเรื่อง แต่งบ้านเรื่อง housing material นะครับ อาจจะต้องให้พี่กมลนะครับเป็นหัวหน้าทีม นะครับ แล้วก็อันดับต่อไปขอแนะนำพี่สวัสดิ์พี่สวัสดิ์เยอะนิดนึงครับ สวัสดิ์มิตรอารีครับนะฮะตบมือนิดนะครับ พี่สวัสดิ์เป็นอดีตนายกสมาคม แฟรนไชส์แห่งประเทศไทยสำคัญนะครับผมบอกให้ฟังนะ คือเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะถ้าไม่ขึ้นกับแฟรนไชส์ค่อน ข้างยากพี่บัญชัยเป็นหนึ่งในนายก แล้วก็ผลักดันโครงการหลายโครงการอีกหน่อยเนี่ยเราจะเอาโครงการมาช่วยให้กับผู้ประกอบการของเราที่ยังไม่มีโน้ตฮาวนะครับ ก็จะให้พี่สวัสดิ์เป็นหัวหน้าทีมด้วยพี่สวัสดิ์มาวันนี้แล้วคงต้องรับอามานี้นั้นนะครับ ได้ไหมครับ ช่วยพวกเราในการขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับ แฟรนไชส์นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ พี่ประยะพี่สวัสดิ์เนี่ยทำธุรกิจ Smart Brain นะครับ มูลค่าตอนนี้น่าจะหลายร้อยล้านละนะครับ แล้วก็ไปทั่วโลก พี่สวัสดิ์ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง เวลาพี่สวัสดิ์ไปขายเรื่องการศึกษา ก็อยากจะเอาเอาธุรกิจของพวกเรา ก็เรียกอิงไปด้วยนะครับ แนบไปด้วยนะครับพี่สวัสดิ์ครับ มีท่านใดครับที่ผมยังไม่เอ่ยชื่อนะครับ พี่วันชัย พี่วันชัยมาไหมครับ วันชัย Next Tech ครับ ยังไม่มาเนาะ พี่วันชัย Next Tech เนี่ยนะฮะเอ่อทำเป็นผู้จัดการ เอช เอส สยามวาลาเก่า ขายเครื่องเขียน นะฮะ แล้วก็เป็นผู้จัดการเครื่องเขียน โตมาจากการเป็นเซลล์นะฮะ แล้วก็ยอดขาย โตมาก แล้วก็เลยแยกตัวออกมา มาทำโรงงานเอง ทำเป็น food packaging นะฮะ พี่วันชัยขายผ่านยี่ปั๊วเกือบทุกประเทศ เกือบทั้งประเทศ นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ไปจีบเอาสินค้าของท่านไปเข้าที่แมคโคร แล้วผมทำ matching ให้กับเอ่อเนื้อแท้ เนื้อแท้คืออะไรครับโตตาลนะฮะ ตอนนี้สมัยก่อนเนี่ย food packaging เอ่อเนื้อแท้ใช้ของ คนอื่นอยู่ นะฮะ ผมก็ไปจับ matching เรียบร้อยแล้ว เพิ่งเซ็นสัญญากันเมื่อวานนี้ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทุกอย่างผ่านหมดแล้ว นะ สินค้าผ่าน Product ผ่านติดเรื่อง credit term ห้าสิบห้า วัน พี่วันชัยบอกว่าวสุผมถอยนะ บอกพี่วันชัยถอยไม่ได้ครับนะ First deal never be a last deal นะครับดีลแรกไม่เคยจบนะ ต้องสู้ต่อไป สุดท้ายต่อรองกันไปต่อรองกันมา ก็เหลือประมาณสัก ยี่สิบ กว่าวัน สุดท้ายดีลระหว่างเนื้อแท้ กับ Nextech ก็จบเรียบร้อยนะครับ เพิ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับเขาก็ไลน์มาให้ผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดีลเรียกกับ รู้สึก iBank ด้วย พอเข้าแมคโครปั๊บตังค์ไม่พอ พี่วันชัยบอกว่าพี่วันชัยเข้าแมคโครเถอะ เพราะว่าตลาดในอนาคตเนี่ยมันไม่แน่นอนว่ามันจะ tradition trade เนี่ยนะมันจะค่อยๆหายไป เพราะฉะนั้นจะต้อง play safe เอาสินค้าพี่วันชัยเข้าไป modern trade ด้วยนะพี่วันชัยก็ตอนแรกเนี่ยจะต้องเสียค่าเขาเรียกแป๊ะเจี๊ยะ แป๊ะเจี๊ยะคืออะไรค่า entrance fee หนึ่งล้านบาท นะครับแต่ว่าอัลลอฮ์ให้ครับช่วงที่ขายดีมากเวลาที่เกิดวิกฤตโควิดเห็นไหมครับธุรกิจขายดีอ่ะแมคโครโทรมาจีบอ่ะ เห็นไหมครับคนไม่สวยนะมันก็สวยได้นะเมื่อโอกาสมันมีเพราะฉะนั้นแหละครับ ก็จีบเสร็จยังไงครับตอนนี้ก็เข้าแมคโครโดยที่ไม่ต้องเสียค่าแปะเจี๊ยตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้วกำลังการผลิตไม่พอตังค์ไม่พอผมก็ทำเชื่อมนะครับประสานงานกับทาง iBank พี่วันชัยบอกขอ Exim Bank แล้วง่ายจังเลยทำไมขอ iBank ช้านิดนึงมาสู่ช่วยเชื่อมหน่อยผมก็สายตรงเลยครับตามสไตล์นะฮะ connection นะก็เคลียร์มาสองอาทิตย์ก็ได้ไปห้าสิบล้านก็ขึ้นเครื่องจักรที่สามที่สี่ แล้ววันนี้พี่วันชัยก็ยอดเจริญเติบโตค่อนข้างมาก นะฮะในวิกฤตก็มีโอกาส นะครับผม ใครครับพี่อรุณน่ะพี่อรุณหน่อยหนึ่งพี่อรุณยืนนิดนึงครับไหนๆก็วันนี้วันสุดท้ายผมแล้ว พี่อรุณยืนนิดนะครับ พี่อรุณนะครับเป็นเด็กปะเนาะนะครับเป็นเด็กปะเนาะนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับพี่อรุณก็มาแต่งงานกับสาวหนองจอกนะครับตะเข็บกรุงเทพนะครับพี่อรุณเติบโตมาจากการทำอะไรฮะชิ้นส่วนของอะไหล่มอเตอร์ไซค์ นะครับทำโพสต์สแตมป์ทำนู่นทำนี่แม้กระทั่งกระท่อมยังปลูกเลยนะครับ นะครับท่านน้องนะ เอาเอาเพื่อนมาเผานะครับ แต่ณวันนี้เนี่ย key success ของพี่อรุณทำอะไรทำระบบทดสอบราง นะฮะปกติเวลาทดสอบรางเนี่ยมันต้องใช้หัวจักรใหญ่ๆนะขึ้นไปแล้วก็ไปตรวจเขาวิ่งตามเส้นทางเส้นทางเส้นทางนะคันหนึ่งประมาณเกือบร้อยล้าน นะฮะพี่วิรุณทำ business development นะฮะใช้รถไทยรุ่ง แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของสวิตเซอร์แลนด์เอาเข้ามา merge กัน เป็นคันแรกในประเทศไทยมูลค่าสี่สิบล้านแล้วก็ในอนาคตเรากำลังจะให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนเปิดงานตบมือให้พี่อรุณนิดนึงครับ คุณเจตมาหมัดอ่าเด็กบ้านนอกครับเด็กนะเด็กนราธิวาสครับคุณเจตยืนหน่อยครับ คุณเจตอยู่ไหนครับ คุณเจตครับเป็นกรรมการนะผู้จัดการบริษัทซันโฟเซนนะฮะคุณแม่ขายผลไม้ระหว่างมาเลกับโกลก นะครับวันนี้คุณเจตทำผลไม้นะครับ ส่งออกไปเยอรมัน ส่งออกไปจีนนะฮะส่งออกไปจะทั่วโลกแหละ นะครับจากความมีมานะนะครับอยู่ในรายการเถ้าแก่น้อยร้อยล้าน นะฮะตอนนี้เราให้โจทย์นะครับ เราทำอะไรบ้างครับเราจอยกับ เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี ทำอะไรครับ เอส แอนด์ พี เขาทำอาหาร ทำเบเกอรี่ทำ mooncake mooncake ภาษาไทยเรียกอะไรครับ ไหว้พระจันทร์อีกหน่อยเราจะไม่ใช่เรียกว่าพระจันทร์แล้วเราจะทำให้มันเป็นฮาลาลนะครับมันจะทำให้เป็น mass consumer product นะครับ คุณเจตจอยกับ merge กับ เอส แอนด์ พี นะครับแล้วก็สร้างงานให้กับท้องถิ่นนะครับเห็นไหมครับว่าเราจะลดปัญหาสามชายแดนภาคใต้ ถ้าเราใช้สังคมก็ไม่จบการเมืองก็ไม่จบเราใช้เศรษฐกิจครับ ให้คนภาคใต้มีงานทำให้มากสุดท้ายจะมากได้พอท้องอิ่มแล้วเนี่ยเรื่องปัญหามันก็จะค่อยๆน้อยไป นะครับก็เป็นโจทย์ที่คุณเจตได้รับมอบหมายจากพวกเราไปตอนนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมก็บินไปใต้ ไปจอยกับ เอส เอ็น พี ต้อนรับเขาแล้วก็ให้นายกแล้วก็ทำป้ายใหญ่ๆให้คนเขารู้ว่าที่นั่นไม่ใช่เป็น killing field นะฮะไม่ใช่เป็นสถานที่ที่รบกันสถานที่นั่นเป็นสถานที่น่ารักสงบเสงี่ยมเป็นโอกาส นะครับขอบคุณคุณยักษ์กรุ๊ปนิดนึงยักษ์กรุ๊ปก็ช่วยเรา connection นะครับคุณยักษ์กรุ๊ปเนี่ย พอดีเวลาเราทำการค้าเราก็ต้องมีสายการเมืองเนาะนะคุณยักษ์กรุ๊ปก็เป็นที่ปรึกษาภูมิใจไทยคุณยักษ์กรุ๊ปเป็น ที่ปรึกษาประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นนายทุนให้พวกเรานะครับเราเรียกว่า Venture Capital นะใครมีธุรกิจดีๆนะครับมาคุยกับพวกเรานะครับตอนนี้เนี่ยเราทำโครงการอยู่สองโครงการนะระหว่างเอาคนมีสตังค์ กับคนมีธุรกิจเกรด A ที่มีอามานะที่มีซื่อสัตย์เข้ามาเลยครับ นะฮะณวันนี้เนี่ยเราจะทำ Venture Capital เป็นมุสลิมเป็นฮาลาลด้วยนะฮะแล้วเราจะมีตังก้อนกลางๆไว้สักส่วนหนึ่งนะหักไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เอามาเป็น funding เพื่อที่จะช่วย เอส เอ็ม อี เพื่อที่จะช่วย สตาร์ทอัพเพื่อจะช่วยคนที่มีโอกาสทางธุรกิจนะฮะแต่ว่าเฮ้ยยังเข้าไม่ถึง ใครมีโครงการดีๆแนะนำมาครับเราจะมีคณะกรรมการนะฮะช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ให้สตังค์แล้วก็ไปทำงาน เจ๊งแรกไม่เป็นไรแต่ต้องตอบให้ได้ว่าเจ๊งแล้วเรียนรู้อะไรบ้าง นะครับผมขอบคุณมาเยอะเนาะหน้าที่ผมวันนี้ก็น่าจะมาขอบคุณนะ ผม มีโอกาสไปส่งลูกนะครับที่มาเล ขากลับมานะจริงๆลูกผมเนี่ยเกเรนะครับ เรียนเหมือนผมเลยเล็กๆเนี่ยย้ายโรงเรียนประจำนะ ไม่ใช่เขาไม่ให้เขาเขาอยากให้เรียนนะครับแต่ว่าเกรดไม่ถึงก็เลยต้องย้ายค่ายไปเรื่อยๆลูกผมเนี่ยมหนึ่งอัลฟุรกรมสอง ที่หนึ่งมสามที่หนึ่งมสี่ที่หนึ่งนะครับปีละโรงเรียนเนาะแล้วก็เป็นคนพิเศษครับที่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้เยอะก็มีโอกาสไปส่งที่วาดิโซเฟียที่เขาอยากบอกว่าฝันเขาอยากได้ภาษาอังกฤษนะ นะแต่พ่อไม่ตอบโจทย์เขาอะนะผมก็เลยเป็นหน้าที่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็น adult center นะผู้ใหญ่สั่งอะไรลูกก็ทำเดี๋ยวนี้มันเป็น child center แล้วลูกบอกอะไรก็ต้องตามลูกจัดให้ลูก ครับขากลับมานะครับขากลับมาเกิดอะไรขึ้นนั่งแท็กซี่เพราะเดี๋ยวนี้คุณเจตเวลามากรุงเทพไม่มีรถก็เอาใช้รถผมผมก็ใช้บริการแท็กซี่ นั่งแท็กซี่กลับมาจาก นะสุวรรณภูมินะฮะ ความรักพ่อของลูกนะครับผมแชร์ให้นิดนึงแท็กซี่เนี่ยที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากกลับมาไฟเช้า แท็กซี่บอกว่า คุณรู้ ไหมว่าเนี่ยที่ผมอยู่สนามบินเนี่ยผมไม่ได้กลับบ้านเลยนะ หกวันเจ็ดวันเนี่ยผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่ออะไรฮะเพื่อรอรับไฟแรก คนเข้ามาแล้วก็รับคนเข้าไปถ้ากลับบ้านเนี่ยจะมาถึงเนี่ยคิวมันจะยาวมาก เขาบอกว่าเขาเนี่ยทุ่มเททุกอย่างให้หัวใจของเขาให้ดวงใจของเขาให้ลูกเขาได้เรียนจบมกรุงเทพกรุงเทพก็แพงเนาะแต่เขาบอกว่าเนี่ยลูกเขาเนี่ยเรียนจะเรียนจบมกรุงเทพแล้วจะได้เป็นอะไรฮะสจ๊วตเป็นนักการบิน เห็นไหมนี่ความรักคุณพ่อที่มีต่อลูกผมว่าหลายๆคนที่นี่ก็ นะครับ ก็อันนี้ก็เกินเกินนำนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงตัวผมแล้ว นะครับต้องในช่วงที่รับ เป็นนายกสมาคมการค้านักธุรกิจไทยมุสลิมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ดูไม่น่ายากเลย ผมทำบิ๊กซีผมทำโลตัสผมทำค้าปลีกมาหลายๆที่นะผ่าวิกฤตมาเกือบหมดเลย พอเข้ามาที่สมาคมช่วงแรกก็มีบางอรุณนะครับบางมานพ นะครับแล้วก็หลายๆท่านมาชวนไปทำผมก็ไม่กล้าเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสมาคมของคนรุ่นใหม่เราเป็นคนรุ่นเก่าเนาะ นะฮะแต่ว่ายังมีความเก่าแต่ว่าก็ยังไม่กล้าเพราะว่าจริงๆแล้วรุ่นก่อตั้งเขาว่าควรจัดการของเขาเองก็ประมาณสักสามรอบก็ได้มาเป็นนะฮะก็ต้องขอบคุณท่านอนัท พี่ขุน พี่ขุนชื่ออะไรครับ หลังปูเตะนะพี่ขุนหลังปูเตะนะฮะ ฟาวซีนะฮะแล้วก็คุณนัทคุณนัทที่อยู่เป็นผู้จัดการที่เซ็นทรัลณวันนี้นะฮะก็ชวนมาทำก็มารับอาสามาทำจริงๆแล้วก็กะมารับสักสองปีเนาะเพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่มีคนก็มาขัดตาทับ แต่เป็นสองปีแรกแล้วก็ไม่ยอมให้เป็นพอดีมีโควิดฮะก็เลยมีข้ออ้างเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับเท่ากับผมเป็น สองรอบ นะฮะสี่ปีนะฮะตอนนี้เขาที่นี่เขาก็ไม่ให้เป็นเกินสองรอบ ก็ถือว่าผมก็หมดสิทธิ์ที่จะเป็นรอบต่อไปแม้กระทั่งสนใจจะเป็นแคนดิเดต นะครับ ช่วงที่ทำนะเกิดอะไรขึ้นฮะโจทย์เนี่ยดูไม่ยากนะทำสิ่งที่เดิมมีอยู่แล้วก็ทำให้นอกเหนือมันก็ได้ เค พี ไอ ละ แต่พอเข้ามาทำจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นฮะ ปัญหาอุปสรรคเยอะมากเยอะมากเพราะอะไรฮะผู้ประกอบการนะฮะยังไม่แข็งแกร่ง นะครับคนแก่งก็จะไม่ค่อยลงมาร่วมด้วยคนที่เอ่อว่ายน้ำไม่เก่งก็อยากจะว่ายให้เป็นนะมันก็ แล้วก็ category มันหลากหลายมาก นะฮะเราก็พยายามจะ ชักชวน ภาครัฐวันแรกที่เกิดประชุมใหญ่ผมมองว่าถ้าประชุมแล้วก็คุยเรื่องสมาคมอย่างเดียวมันจะน้อย ผมก็ให้ความรู้ด้วยนะฮะแล้วก็เชิญ เชิญใครมาครับเชิญ อิสเมก เข้ามาเพื่อที่จะเอาทุนจากเขา อิสเมก ก็คือหน่วยงานของภาครัฐที่ได้งบมาสนับสนุนเชิญกรมพาณิชย์มาเพื่อให้เขารู้จักสมาคมเราเยอะขึ้น นะฮะเราก็ได้ความอนุเคราะห์จาก อิสเมก มาหลายแสนบาทอยู่เหมือนกัน ให้มาจัดอบรมที่กรุงเทพแล้วก็ที่ปัตตานี ให้บูธฟรีที่มีหาด ที่มาเลแล้วก็พาผู้ประกอบการไปปกติหนึ่งบูธหนึ่งบริษัทของเราเนี่ยหนึ่งบูธสามบริษัทถ้าไปสิบบูธก็ได้สามสิบบริษัท นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเขาเรียกว่า small but smart นะฮะเราไปพยายามจะสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไปเราก็ทำต่อรองทั้งบูธในต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับอันนี้คือสิ่งที่พยายามทำแต่ว่าถ้าถามผมว่า success หรือยังนะใจผมเนี่ยมัน มันยังไม่สุดอ่ะ มันยังไม่สุดเพราะว่ามันยังรู้สึกว่าเรื่องเล่าเนี่ยนะตำนานมันยังไม่ชัดเจนนะก็น่าจะฝากน้องๆนะครับรุ่นต่อไปที่รับช่วงจากผมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นงานท้าทายมากแต่ว่าเราจะมีเมื่อกี้บอกเรื่อง วี ซี ไปแล้วอีกหน่อยเราจะมีเรื่องเอ่อ category ของ tourist นะฮะเราจะรวม tourist ทั้งหมดที่เป็น medical hub นะฮะเราจะรวมท่องเที่ยวนะฮะเราจะรวมโรงแรมเราจะรวมอะไร อาหรับตอนนี้เนี่ยมาแล้วบางประเภทบางพวกไม่อยากไปนานาทำไมเราไม่มีนีสตรีทที่เป็นนานาสอง นะฮะรับครอบครัวอาหรับที่เขารู้สึกว่าอยากเขาจะไปเป็น purely ฮาลาล นะเราคุยกันละ อีกหน่อยเราจะมี เอ่อว่าอดีตรองผู้ว่าการท่องเที่ยวนะครับคุณอดัม สิทธิวณิชเข้ามาช่วยทำงานกับคุณดาวุฒด้วยเราจะมีน้องกุลจากเอ่อทททเข้ามาด้วยเราจะจะมีอีกหลายๆคนที่เป็นเอ่อน้องๆที่อยู่ในสถานทูต ทำอะไรพวกนี้เขารับอาหรับเวลาอาหรับมาเนี่ยจะต้องติดต่อผ่านแผนกนี้ แต่ทุกสถานทูตเนี่ยเราจะเอาน้องมาเป็นคณะทำงานในกลุ่มนี้ด้วย นะฮะผมก็พยายามจะมอบหมายนะฮะงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้แต่ละเขาเรียกว่าอะไร category manager ดูแล นะครับอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังไว้ในอนาคตว่าสมาคมมันควรจะเป็นสิ่งที่นะเป็นให้คนเขาท้อกระดุดเท้าให้ได้ด้วยมิติอะไรก็แล้วแต่มีเรื่องเล่าขานไปในให้กับคนรุ่นต่อๆไป นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมขออนุญาต ถ่ายทอดนะฮะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนวันนี้มาเยอะมากนะผมตอนแรกก็คิดว่ากังวลนะไฟซ้อนแม่งเชิญห้าสิบมายี่สิบมั้งเนี่ยวันนี้เชิญห้าสิบมาหนึ่งร้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับน้ำใจที่มอบให้น้ำใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ให้กับสมาคมขอบคุณพี่สมานะครับเจ้าแม่ก็ทุกิวนะครับ น่ารักมากนะฮะนะฮะคุณแม่คุณลูกทั้งตระกูลเลยนะครับช่วยงานสมาคมแล้วก็ช่วยงานศาสนาที่บ้านทำตึกใหญ่เบ้อเร่อนะครับเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้กับสังคมมุสลิม นะครับทุกเราทุกคนเราเนี่ยมีการทดสอบครับ นะครับแต่ว่าการทดสอบเนี่ยนะฮะมันถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องการลงโทษนะฮะการอะไรที่มันเกิดขึ้นสิ่งนี้ที่ไม่ดีกับตัวผมว่าไม่ใช่ บางทีเนี่ยผมเนี่ยเราทดสอบเยอะเลย เวลาดีก็พุ่งนะ เวลาพอไม่ดีก็ลงมาข้างล่างเลยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เตือนเราครับ อัลลอฮ์เตือนเราแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยผมได้รับบทเรียนเยอะมากนะหลายๆท่านก็คงจะเกิดเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่ากลัวครับการทดสอบครับเรามีอีหม่านเรามีศาสนาครับ วายาซาอุมุล วายาซาฮุมบิมาซอบรุยันตายันตะตาวะฮารีรอนะครับ อิซานะครับสุเราะห์ที่สิบสาม นะครับสู่เจ้าจงอดทนแล้วก็อัลลอฮ์ก็จะนะให้สิ่งที่ดีกับเจ้านะครับก็คือรางวัล นะก็คือยันนะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ศาสนาเราเนี่ยถ้าเรามีศาสนานะครับแล้วเรามีอีหม่านนะครับ ผมมั่นใจอย่างยิ่งนะครับทุ่มเทครับ ตั้งเป้าให้ดีๆถ้าทำไม่เก่งหาคนเก่งมาเป็นพี่เลี้ยงครับอย่าเดินแล้ว ไร้เป้าหมายครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมฝากเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอะไรที่ผมล่วงเกินจริงๆแล้วเนี่ยผมล่วงเกินเกินไปเยอะเวลาประชุมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมาใหม่ๆเนาะไฟแรงเวลาผมอยู่โลตัสอยู่บิ๊กซีเนี่ยถูกกดดันทุกวันเลยเช้าเนี่ยต้องไปแต่เช้าเลยไปดูตัวเลขก่อนถ้าไม่ถึงปั๊บต้องเตรียม action plan ละ ต้องไปไฟเอาว่าให้ปัญหามันเกิดขึ้นจาก category ไหนบ้าง item ไหนบ้างสาขาไหนบ้างแล้วก็ทำ action plan ส่งฝรั่งทุกวันอยู่ประมาณยี่สิบปีอะ มันถามผมทุกวันเลย What is your sale yesterday นะ What is your target What is what ทุกวันเลยนะ คือไม่รู้มันจะถามทำไมผมก็รู้ว่าเจอทุกวันมันก็ถามผมทุกวันนะผมก็ยังมองไม่รู้มันจะไปถามทำไมแต่นี่คือสิ่งที่เราต้องอะไรมีวินัยต้องยอมรับครับมุสลิมเราสบายครับ แล้วเราคิดว่าเราจะได้หลายๆอย่างนะไม่ใช่ครับ เราต้องพยายามก่อนครับแล้วก็อัลเลาะห์จะให้สิ่งที่ดีงามกับเราครับ สุดท้ายนี้ก็ขอนะฮะเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนนะครับนะฮะวันนี้เนี่ยตลาดเริ่มใสแล้วครับตลาดซาอุเนี่ยนะเขามองเราเยอะนะครับเขาสนใจเรามากแล้วก็เดี๋ยว เอ็ม บี เอส นะครับก็จะมาออกัสนะครับแล้วก็อาหรับจะมาพยายามเตรียมตัวเราให้พร้อมนะแล้วใครยังไม่สวยก็แต่งตัวนะครับแต่งกันเยอะนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวพอสวยปั๊บอาหรับมาก็เราก็จะมี โอกาสแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไปซาอุนะครับช่วงพฤศจิกายนนะครับถ้าใครพร้อมก็ไปพร้อมเราครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ คุณอุมัตและน้องสาวคนสวยชื่ออะไรครับ
นานาค่ะ
นานา
นานานะครับอ่ะครับอีกหน่อยเราจะมีนิวนานาแล้วครับจะอยู่ที่คลองตันนะครับเราจะไปบิ้วนะฮะที่ถนนคลองตันให้เป็นถนนนานาสอง นะครับ นะครับก็จริงๆขอขอบคุณด้วยใจจริงครับแล้วก็อะไรที่ผมล่วงเกินด้วยกายวาจาใจและก็สตังค์นะครับในบางโอกาสก็ขออภัยให้ด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับคุณวสุเซ็นสมนะครับผมท่าน